ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับมีพี่ๆน้องๆหลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับอยากจะตัดทรงตำรวจทหารทรงนักเรียนเราจะมีปัตตาเลี่ยนตัวไหนเนี่ยครับสามารถที่จะตัดขาวได้บ้างนั่นเองนะครับวันนี้นะครับช่างต้าจัดมาให้ 7 อันดับปัตตาเลี่ยนนะครับผมที่ตัดขาวทรงทหารตำรวจนักเรียนได้ดีไปดูกันนะครับว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับช่างต้าจะจัดอันดับราคาหลักร้อยนะครับผมสามารถจับต้องได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับอันดับที่ 7 เป็นรุ่นนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับผมตัวนี้นะครับ ที่นักเรียนนะครับชอบนำไปเรียนตัดผมกันเยอะจริงๆนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น 706C นะครับผมและรอบเนี่ย 6,000 รอบนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมถ้าใครที่เอาเป็นตัวหลักเนี่ยช่างหลายๆคนน่าจะเอาเป็นตัวหลักด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ตัดขาวได้ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นฟันเฟดเห็นไหมครับฟันเฟดก็จะมีความบางแบบนี้เลยนะครับไปเห็นหน้าฟันไหมครับมันจะบางนะครับ นี่ครับผม มีหน้าฟันที่บาง slope มาอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นฟันเฟด2ชั้นนะครับผม นี่นะครับตัวนี้นะครับก็จะเริ่มต้นนะครับตัดขาวได้ดีนะครับตัวนี้ที่ผมให้อยู่ในอันดับที่7นะครับก็เพราะว่าตัวนี้ 6,000 รอบนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นถ้าใครที่อยากจะเอาไปตัดผมนะครับเรียนตัดผมหรือว่าตัดเองที่บ้านนะครับได้หมดเลยนะครับผมถือว่า เป็นตัวที่เหมาะสมมากๆนะครับกับราคานะครับผมก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยช่างเนี่ยยังเอาไปใช้ตัดประจำในร้านเลยนะครับแต่ว่าต้องมีหลายตัวนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ต่อมาเป็นอันดับที่6นะครับอันดับที่6ก็ผมขอยกให้ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว Deber นะครับ Deber ตัว Deber แบบมีสายนะครับตัวนี้เป็นตัว Deber มีสายแบบนี้นะครับผมยาวแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ จะเป็นฟันเฟดนะครับพอมันเป็นฟันเฟดมันสามารถตัด ได้ขาวไม่ว่าจะเป็นทรงตำรวจนักเรียนหรือทหารนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับความขาวของมันนะครับผมเพราะว่ายิ่งบางก็ยิ่งขาวนะครับแต่ยิ่งฟันบางมากเท่าไหร่นะครับสิ่งที่ต้องแลกมาด้วยความร้อนของฟันนั่นเองนะครับ ฟันด้านหน้าจะเป็นฟันแบบ ชั้นเดียวนะครับเป็นฟันเฟดชั้นเดียวนะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะถ้าใครที่ชอบมีสายนะครับผม แน่นอนนะครับมีสายเนี่ยต้องแลกมาด้วยความหนักนะครับอันนี้ถืออยู่ก็รู้สึกว่าเมื่อยมือเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นแบบมีสายนะครับตัดทรงนักเรียนทหารตำรวจได้ดีเลยนะครับถ้าใครที่ชอบแบบมีสายเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมแนะนำเลยนะครับผม Deber นะครับผมตัวนี้ก็เป็น 9000V นะครับอันดับที่5นะครับอันดับที่5ผมยกให้กับตัวนี้นะครับผมเป็นตัว 1986 นะครับถ้าดูในจอมันอาจจะใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าจับจริงๆอ่ะไม่ใหญ่นะเพื่อนนะเห็นไหมครับจับจริงๆอ่ะมันจะถนัดมือมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ ถนัดมือพอดีมือมากๆนะไม่ได้ใหญ่เลยนะครับผม1986นะครับตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ผม ให้มันอยู่อันดับที่5นะครับก็เพราะว่านี่นะครับเห็นฟันไหมครับ ฟันค่อนข้างบางมากๆเลยนะครับยิ่งฟันบางเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้ ตัดได้ขาวนั่นเองนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับดูนะครับฟันหน้าเป็นฟันเฟดชั้นเดียวนะครับผม ด้านข้างเห็นไหมครับว่าจะเป็นฟันบางแบบนี้นี่ครับฟันเฟดบางๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยความเร็วรอบนะครับก็อยู่ที่ 6,000 รอบนะครับซึ่งตัวนี้นี่อยู่ในอันดับที่5นะครับก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ช่างตัดผมเนี่ยนิยมใช้กันมากเลยนะครับตัวนี้นะ body เป็นโลหะทนทานนะครับผมเครื่องแรงนะครับ 6,000 รอบนะครับแต่ดูเครื่องนะครับ แรงมากๆนะครับผม มอเตอร์แน่นมากครับนี่นะครับแล้วก็มีสถานะบอกแบตเตอรี่ด้วยนะครับนี่นะครับผม ถือว่า สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้สีทองเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้เนี่ย เอาไปตัดกันได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับไม่ว่าจะตัดเองที่บ้านนะครับหรือว่าตัดที่ร้านตัดผมนะครับเอาไปเรียนตัดผมเนี่ยแนะนำนะครับมันเป็นไร้สายแล้วก็ใช้งานได้ 3-4 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเนี่ยรุ่นที่5นะครับผมยกให้เขาเลยนะครับ Kemei 1986 นะครับและต่อมาอันดับที่4นะครับเราก็จะยกให้กับตัวนี้เลยนะครับผม vgr นะครับ134นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายกให้กับอันดับที่4เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทรงสวยนะครับผมถ้าดูในหน้าจออาจจะดูว่ามันใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยขนาดพอๆกับ 1986 เลยนะเพื่อนๆคือเอาจริงๆนะครับมันเป็นทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับต่างแค่แบรนด์เท่านั้นนะ1986นะครับกับเจ้าตัว VGR134 เนี่ยมันเหมือนกันทุกอย่างต่างแค่แบรนด์เท่านั้นนะครับผมดูนะครับฟันเฟดค่อนข้างบางนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับฟันบางมากๆนะครับฟันบางแบบนี้ก็จะทำให้ ตัดขาวได้ดีนะครับผมลุยผมหนาไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทางร้านต้าร์บาร์เบอร์ลับคมให้อย่างดีนะครับผมเอาไปตัดได้เลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ โอ้โหบางมากๆนะครับถ้าใครที่ต้องการที่จะนำไปเรียนตัดผมหรือว่าตัดที่ร้านเจอผมหนาๆนี่ผมบอกเลยว่าสบายมากๆนะครับผมดู body กันบ้างนะครับ body ก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับเป็น body โลหะนะครับเพื่อนๆนะ น้ำหนักถือว่าพอดีนะครับไม่ได้หนักมากนะครับผมเมื่อเราเปิดเครื่องมานะครับ นี่นะครับเสียงแน่นนะครับผมเสียงไม่ดังแล้วก็ดูนะครับ มีสถานะบอร์ดแบตเตอรี่ด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็นอันดับที่4นะครับที่สามารถจะเอาไปตัดทรงทหารตำรวจนักเรียนตัดขาวๆได้ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับผมและต่อมาอันดับที่3นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ sunmai 181 นะครับตัว sunmai 181 นะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ย ที่ผมให้อยู่อันดับที่3ก็เพราะว่าดีไซน์เนี่ย ดูดีนะครับดีไซน์ดีและน้ำหนักเนี่ยเบากว่าเจ้าตัว2รุ่นนี้นะครับเบากว่านะ นี่นะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยไม่มีสถานะบอร์ดแบตเตอรี่นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เบากว่านะครับและตัวนี้ มันเป็นฟันเฟด2ชั้นนั่นเองนะครับฟันเฟด2ชั้นก็ขึ้นผมหนาได้ดีนะครับตัดเฟดตัดขาวได้ดีนะครับผมตัวนี้เป็นฟันเฟด2ชั้นนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ และที่สำคัญนะครับ ดูร่องครับร่องฟันใหญ่มากๆนะครับใหญ่กว่า4รุ่นที่ผ่านมานะครับผมร่องฟันใหญ่แบบนี้ทำให้ขึ้นผมหนาได้ดีมากๆเลยนะครับผม รอบตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 7,000 รอบนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับอันดับที่3ของเรานะครับsunmai 181 นะครับผมตัดขาวทรงทหารตำรวจนักเรียนได้ดีนะครับผมอันดับที่2นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมsunmai นะครับ sunmai ตัวนี้นะครับผมแต่เป็นsunmaiที่เปลี่ยนฟันนะครับเป็นฟันเฟดมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้จะเป็นฟันเฟด W Mark นี้นะครับ นี่นะครับผม จะเป็นฟันเฟด W Mark แบบนี้นะครับถือว่า เป็นการเปลี่ยนฟันนะเพราะถ้าเราใช้ฟันเดิมนะครับเพื่อนๆมันไม่ขาวแน่นอนครับเพราะหน้าฟันมันใหญ่นะครับเพื่อนๆนะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนฟันนะครับเป็นฟันเฟด นี่นะครับของ W Mark นะครับก็จะเป็นฟันเฟด2ชั้นแบบนี้นะที่ผมให้เป็นอันดับที่2ก็เพราะว่าตัวเนี้ยเบานะครับ เบาแล้วก็เสียงไม่ได้ดังนะครับผม พอมาใส่กับเจ้าตัวฟันเฟด2ชั้น W Mark เนี่ยบอกเลยว่าลงตัวมากๆนะครับผมและที่สำคัญอ่ะเครื่องแรงนะครับ และที่สำคัญอ่ะตัวนี้ช่างตัดผมใช้งานกันเยอะมากๆเลยนะครับผมชอบนำไปเปลี่ยนฟันแล้วก็ใช้งานกันนะครับ นี่ตัดขาวได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ฟันเฟด2ชั้นนะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับก็จะบางนะครับ ข้างหลังก็จะ เป็นแบบนี้นะครับผมฟันเฟดบางๆแบบนี้นะครับตัวนี้รอบอยู่ที่ 7,000 รอบนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าอยู่ในอันดับที่2ไปเลยนะครับเพราะว่าช่างนี้นิยมใช้กันมากๆเลยนะครับนำไปตัดขึ้นทรงนะครับตัดเฟดทรงทหารตำรวจนักเรียนเนี่ยได้ดีได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมและต่อมาอันดับที่1นะครับผมยกให้กับตัวนี้เลยนะครับsunmai เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าเป็นsunmaiที่เปลี่ยนฟันมาแล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนฟันเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวฟันเฟด2ชั้นของวอลนะครับเพราะว่าฟันเฟด2ชั้นของวอลเนี่ย ก็จะแน่นอนอยู่แล้วว่ามีประสิทธิภาพที่ดีมากๆนะครับ และก็ตัดขาวได้ดีนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมก็จะเอามาเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับผมก็ นี่เห็นไหมครับฟันของเขาจะบางมากๆดูครับเพื่อนๆนี่นะครับช่างตัดผมเนี่ยนิยมมากเลยนะครับถ้าไปซื้อวอแท้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ช่างตัดผมก็นิยมใช้แบบนี้นะครับเพื่อนนะ นิยมใช้เป็นการเปลี่ยนฟันนะครับแต่การเปลี่ยนฟันเนี่ยก็ต้องมีเทคนิคนะครับผมถ้าเปลี่ยนเองเนี่ยอาจจะดังได้นะครับผมก็จะมีเทคนิคทำให้การเปลี่ยนฟันเนี่ยไม่ดังนั่นเองนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ฟันของบอนะครับผมเพื่อนมีประสิทธิภาพดีมากๆอยู่แล้วนะครับพอมาใส่กับเจ้าตัวsunmeiตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสุดนะครับเพราะว่าตัวsunmeiตัวนี้เนี่ยเครื่อง 7,000 รอบและใช้งานยาวถึง 5 ชั่วโมงเพื่อนๆ คือมัน perfect มากๆนะครับผมต้องบอกเลยว่า perfect มากนะครับ ส่วนเรื่องของเสียงนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยใส่แล้วเสียงดังไหมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับผม เสียงไม่ได้ดังนะครับเสียงนิ่มนะครับอันนี้เป็น 7,000 รอบซึ่งเสียงนิ่มมากๆเลยนะครับผมซึ่งแบบประหยัดมากๆนะครับถ้าใครที่อยากได้แบบวอนะครับแต่ว่า ตังไม่ถึงเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับเป็นแบบเปลี่ยนฟันแบบเนี้ยอารมณ์ก็จะเป็นอารมณ์แบบเดียวกับวอเลยนะครับเพื่อนๆอารมณ์แบบเดียวกันเลยนะครับเพราะเราใช้ฟันของมันนะ ตัววอเนี่ยมีดีจริงๆอ่ะอยู่ที่ฟันของมันเท่านั้นนะครับตัวเครื่องก็เหมือนกันเนี่ยแหละครับผม แต่ฟันของเขาเนี่ยจะดีกว่านะครับเขาผสมเหล็กมาเยอะกว่านะครับทำให้ความแข็งแรงเนี่ยของฟันเนี่ย ความคมเนี่ยมันนานกว่านั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับผมก็เลยยกให้อยู่ในอันดับที่1ไปเลยนะครับทางร้านผมก็ใช้เหมือนกันนะครับเจ้าตัวฟัน แบบฟันเมจิก อันนี้ก็อยู่ในราคาหลักพันนะครับก็ยังไม่ถึง 4,000 เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าประหยัดไปได้ เยอะมากๆนะครับซื้อ ไปได้3เครื่องนะครับถ้าเราซื้อเมจิกนะครับผมเราซื้อตัวนี้แบบนี้ผมบอกเลยว่ามันคุ้มกว่าเยอะนะครับ โอเคนะครับผม และสำหรับคลิปนี้นี่ครับก็น่าจะตอบคำถามนะครับให้พี่ๆน้องๆที่ถามกันเข้ามานะครับได้ไขข้อข้องใจกันแล้วนะครับว่าเราจะใช้แบบไหนดีนะครับตัดทรงทหารตำรวจนักเรียนนะครับก็ นี่เลยนะครับ7อันดับนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ